มาดูหน้าที่ น่าจะเป็นหน้าที่เจ็ดสิบเจ็ดหรือเจ็ดสิบแปดนี่แหละครับขออภัยด้วยไม่ได้เตรียมเช็คหน้าไว้ให้ท่าน เรื่องพระปิโลติกัตเถระหน้าที่เจ็ดสิบแปดนะครับ หน้าหน้าเจ็ดสิบแปดพิมพ์ขึ้น ให้หน่อยนะครับภาคห้าหน้าเจ็ดสิบแปดครับ มาตอนที่สองของแก้อัตทุติยคาถายะ ลักษณะแบบนี้ชั้นประโยคปทสามก็จะเจอบ่อยๆเจอเรื่อยๆอยู่เหมือนกันครับทุติยคาถายะสังเขปัตโถเป็นต้นไปนะครับ สังเขปัตโถ อันว่าเนื้อความโดยย่อ อายังนี้ทุติยคาถายะ ในคาถาที่สอง ว่า ก็เข้าไปในคาถาที่สองแล้วพอเข้าเลขในเนี่ยมันจบตรงไหนครับมันก็คือจบนี่เลยครับจบที่อิติตัวนี้เลยดังนั้นพอจบอิตินี้แล้วถ้ามีข้อความแบบนี้เนี่ย มันก็จะเป็นปันดิเตนะนี่แหละครับตัวนี้คือสำคัญมากๆนะครับสำคัญมากๆในการที่จะต้องขึ้นศัพท์มาขึ้นกิริยาคุมภาคมา นั้นใครที่พอจะสรุปได้ว่า แบบไหนบ้างล่ะที่จะขึ้นปันดิเตนะเวทิตโพ ตอนนี้คือตัสสัทโถเราก็ขึ้นเวทิตโพสังเขปัตโถ เราก็ขึ้นเวทิตโพ ส่วนวิคโหเราขึ้นกาตโพเนี่ยครับต้องสรุปเอาคำเหล่านี้เนี่ยเอามา มาเป็นองค์ประกอบนะครับมาเป็นองค์ประกอบในการที่เราจะได้ เกิดความเข้าใจเพิ่มเติมขึ้นนะครับเอามาดูอ่านว่าเนื้อความย่อนี้ในคาถาที่สองว่าภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อัตโสอันว่ามา ภัทโรตัวเจริญ นะ ปมาทังนะครับกับอาคัมมะตัวนี้เป็นปมาทังกับอาคัมมะ อาคัมมะอาศัยแล้ว ปมาทัง ซึ่งความประมาท สารถินานิวิโถสารถินา นิวิโถสารถีนะครับก็เป็นอีการันในปุงลิง ถ้าถ้าถ้าเกิดว่าเป็นอีการันนะฮะ สารถินานิวิโถตัว อันนายสารถี หวดแล้วหรือตีแล้วก็ได้ครับนิวิโถตัวนี้ตีแล้วก็ได้ตัวอันนายสารถีหวดแล้วกสายะด้วยหวาย หรือด้วยแส้ <laughs> ตัวนี้ก็ ด้วยแส้จินตเนนะด้วยอันคิดอิติว่าเป็นเลขในซ้อนเข้าไปข้างในครับ จินตเนนะด้วยอันคิดอิติว่า อหังปิ นามะชื่อแม้อันว่าเรา สามินา สามินาปะหะโต เป็นผู้ เป็นผู้อะมันผมว่ามันสะดวกดีนะเพราะว่าอาหังเนี่ยมันต้องขึ้นอัมหิครับ มันจะต้องขึ้นอัมหิมา เป็นผู้อันนาย ตีแล้วประหารแล้ว ทุบแล้วปะหะโตเนี่ยคือประหาร เป็นผู้อันนายตีแล้วกสายะด้วยแส้อัมหิย่อมเป็นอิติดังนี้เลขในซ้อนจบตรงนี้ครับ ที่เราเปิดด้วยคำว่าจินตเนนะเนี่ยเปิดมาจากข้างหน้าจินตเนนะนะฮะ แล้วก็กโรติย่อมกระทำ อาตัปปัง ซึ่ง ความเพียรอปรภาเคในการอันเป็นส่วนอื่นอีก ยะถาฉันใด อันนี้ก็ต้องระวังยะถาแล้วครับอันนี้คือยะถาตัวแรกแล้วก็เอวังเป็นตัวรับยะถานะครับ ทีนี้มีอยู่ศัพท์หนึ่งที่ผมต้องการพูดถึงคือคำว่า นะฮะคือคำว่าอาตัปปังกโรติครับ ผมก็ตอนที่แปลคาถา เมื่อสองตอนที่แล้วครับตอนทินตอนคาถาเรื่องพระปิโลติกเถระตอนตอนหนึ่งอะนะฮะ นี่ครับมันผมไปขึ้นวิริยังกโรติตรงนี้มาจริงๆแล้วเป็นอาตัปปังนะครับขออภัยเป็นอาตัปปังนะครับ อาตัปปังกโรติเพราะมันอยู่ในแก้อัดนั่นเองจึงได้ขึ้นอาตัปปังกโรติมานี่ครับฮะ โอ้โหยาวเหยียดเลยตรงนี้ ย้อนกลับไปในคาถานะครับ ย้อนกลับไปในคาถา นะ วิริยังกโรติ แล้วก็มาดูในแก้อัดเป็นอาตัปปังกโรตินะครับเป็นอาตัปปังกโรติซึ่ง แปลว่าย่อมกระทำ ซึ่งความเพียรนะครับแปลว่าย่อมกระทำซึ่งความเพียรตรงนี้ นะ นี่คือเหตุผลว่าทำไม ในคาถาจะต้องขึ้นอาตัปปังกโรติเราย้อนกลับไปดูเลยครับ เห็นนะฮะเราย้อนกลับไปดู อัตโสภัทโรกสานิวิโถอาตปังโกรติในคาถามันมีอยู่แค่นี้ พอมาดูในแก้อัดครับขออภัยนะฮะเลื่อนไปเลื่อนมา พอมาดูในแก้อัดเนี่ย ตัวนี้ก็มียะถาภัทโรอัตโส กสายะนิวิโถ แล้วมันมีตัวขยายเข้ามา อาตปังกโรติเห็นไหมครับคือตัวขยายเข้ามาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมาก ก็จะต้องย้ำ ข้อความเดิมที่ผมเคยพูดว่า ถ้าแปลคาถาก็จะต้องดู แก้อัดด้วย แต่ด้วยความสามารถในการแปลหนังสือของเรา อาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของการแปลคือมันดึงพลังไปหมดแล้วเราจะไปตีความเข้าใจตรงนั้นเนี่ยจนเกิดความเข้าใจหรือเกิดความรู้มันก็เป็นเรื่องที่ลำบากเพราะฉะนั้นครับ ก็ดูแล้วก็พยายามสังเกตผมพยายามที่จะอธิบาย ให้ได้เนื้อหาที่มากที่สุดนะให้ท่านได้ไปพิจารณา เพราะบางท่านเนี่ยอยู่ได้ ด้วยการอธิบายเข้าใจได้ด้วยการอธิบายเนี่ยจะเป็นเรื่องดีสำหรับการแปลหนังสืออย่างมากเลยนะครับโอเคครับ ยะถาฉันใดแล้วต่อไปนะครับเอวังฉันนั้นฉันใดฉันนั้นนี่ก็สำคัญนะเพราะว่า ไม่ได้แปลหรือลืมแปลเนี่ยก็เสียสัมพันธ์นะครับไม่ได้เสียน้อยๆเลยเสียสองแต้ม ตุมเหปิแม้อันว่าท่านทั้งหลาย ตัวนี้เป็นกิริยากุมภาคนะครับภวะถะ อาตาปิโนเป็นผู้ มีความเพียรเป็นเครื่องยังกิเลสให้ร้อนทั่ว สังเวคิโนเป็นผู้มีความสลดภวะถะ จงเป็น เอวังฉันนั้นโอ้โห นะถือว่ายากครับยาก แต่ผมก็ดีใจนะเพราะว่ามันใกล้จบแล้ว <laughs> ใกล้จบแล้วเพราะศัพท์ยากเหลือเกินค่อนข้างที่จะแปลลำบากมากครับวันนี้ ต่อไปครับเอวังภูตาตรงนี้ขึ้นตุมเหมานะฮะแล้วตุมเหนะมันดูจากไหนครับนู่นตัวสุดท้ายปัจจหิสถะนู่นครับ มันจะไม่ยากได้ยังไงล่ะครับเป็นแบบนี้เนี่ยเนี่ยปัจจหิสถะเห็นไหมครับ ก็เพราะมันเป็นแบบนี้แหละมันถึงยากนะฮะ <laughs> ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายเอวังภูตา ผู้เป็นแล้วอย่างนี้เอาเป็นผู้เป็นแล้วอย่างนี้นะอย่าไปอย่าไปแปลว่า เป็นผู้เป็นแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเป็นขึ้นต้นก่อนเราต้องขึ้นหุตวาแต่เราแปลว่าผู้เป็นแล้วอย่างนี้นี่ไม่ต้องขึ้นมาครับ ผู้เป็นแล้วอย่างนี้ เสร็จแล้วเนี่ยครับ ยาวๆเลยครับมารที่สมนาคตาหุตวา ซึ่งศัพท์นี้นั่นเองมันอยู่ในคาถาเหมือนกันที่เราเอาไปขึ้นในคาถาเนี่ยสมนาคตาหุตวาเนี่ย แล้วตัวนี้มันรวบมาครับสมนาคตาเป็นผู้มาตามเป็นผู้มาตามพร้อมแล้ว นะเป็นผู้มาตามพร้อมแล้วแล้วก็ไล่มาทีละศัพท์ครับ โลกิยะโลกุตระทุวิทายะสัทธายะจะ อันนี้รวบจะแรกครับ อ่าผม รวบจะผมทำแบบนี้ดีกว่านะ ด้วยศรัทธาทุวิทายะอันมีอย่างสองโลกิยะโลกุตตรายะอันเป็นโลกิยะและโลกุตระ ด้วยอ่าด้วยนะครับ ต่อไป จตุปริสุทธิ สีเลนะ จะอันนี้เป็นรวบจะที่สองก็จบแค่นี้นะครับ ด้วย ด้วยอะไรนะด้วยศีลคือความบริสุทธิ์สี่จริงๆแล้วไม่ต้องแปลออกศัพท์หรอกครับด้วยจตุปาริสุทธิศีลแล้วก็ด้วย นิจะที่สองนะครับต่อไปจะที่สาม กายิกะเจตสิกะวิริเยนะจะ ด้วยความเพียร ยิกะนะคืออันเป็นไปทางกาย และเป็นไปทางจิต ด้วยอ่าด้วยความเพียรอันเป็นไปทางกายและเป็นไปทางจิตด้วยแล้วก็อัฏฐสมาปฏิสมาธินาจะ ด้วย อ่า ด้วย อะไรนะด้วยสมาธินะด้วยสมาธิคือ ตรงนี้อ่าคือครับคือคือ ด้วยสมาธิคือสมาบัติแปดด้วย การณะการณาการณะชานะลักขเนนะ ธรรมวินิจฉเยนะจะ นี่จะตัวสุดท้ายครับ ด้วยการวินิจฉัย ซึ่งธรรม ด้วยการวินิจฉัยซึ่งธรรมมี อันรู้ซึ่งเหตุและสภาพมิใช่เหตุเป็นลักษณะด้วย ฉะนั้นท่านก็จะต้องไปกลับไปนั่งแปลแล้วครับโอ้ยศัพท์พวกนี้น่าน่าไปวิเคราะห์เป็นสมาธิท้องอย่างมากมากเลยครับนะ น่านำไปวิเคราะห์เป็นสมาธิท้องอย่างมากเลยดูคำแปลครับนะดูคำแปล ด้วยการวินิจฉัยซึ่งธรรมมี เนี่ยมีการรู้ชานะนะ ซึ่งเหตุ และสภาพมิใช่เหตุ แล้วก็ย้อนกลับมาเอาตัวนี้เป็นลักษณะด้วย หุตวาเป็นนี่ไงครับสมนาคตาหุตวาที่เรา พาเขาไปขึ้นในคาถาเดี๋ยวผมย้อนไปดูคาถาข้างบนนะครับอ่าย้อนไปดู ตรงนี้ครับ ที่มันรวบจะรวบจะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราแปลอย่างช้าๆ แล้ว พิจารณาอย่างถี่ถ้วน ผมเชื่อเลยครับว่าท่านสามารถที่จะเข้าถึงเนื้อหาเข้าใจความหมายของเนื้อหาเนี่ย ได้เร็วขึ้นนะครับได้เร็วขึ้นก็ฝากเอาไว้ครับว่าไม่ต้องไปรีบแปลแต่เราจะแปล ด้วยความเข้าใจของเราเองนะครับ ฟังอธิบายแล้วก็ก็น่าจะเกิดความเข้าใจด้วยตัวเองมากขึ้นในเรื่องนี้ครับ ต่อไปครับพอหุตวาเป็นแล้วก็ มาดูต่อฮะ ยังไม่หมดตรงที่มันยากครับมันยังไม่หมด แล้วต่อมานะครับวิชาจารณะสัมปันนะวิชาจารณานี่นี่มาแวบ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 นะมีเครื่องหมายบวกมาแล้วมีเครื่องหมายบวกมาแล้วนะจ๊ะเออมาดู ชื่อว่าเป็นผู้มีวิชาและจรณะ อันถึงพร้อมแล้ว นะ สัมปันนะเนี่ยถึงพร้อมแล้ว ชื่อว่าเป็นผู้มีวิชาและจรณะ อันถึงพร้อมแล้ว ทำไมจึงแปลชื่อว่าอ้าวเพราะว่าข้างหน้านี่ไงครับ สัมปติยาสัมปติยานะครับตัวนี้นะฮะ มันมันยาวแล้วศัพท์มันแยกแล้วมันไม่ค่อยเห็นศัพท์นะ สัมปติยาตัวนี้นะครับเนี่ย สัมปติยาเพราะความถึงพร้อมนะสัมปติยาเพราะความถึงพร้อม ติดสันนางวา อัตถันนางวาวิชานางจะมันรวบวาในจะนะโอ้โห อะไรจะปานนั้นครับ สัมปติยาเนี่ยเพราะความถึงพร้อมอ่า เพราะความถึงพร้อมแล้วก็วิชานังแห่งวิชาทั้งหลายติดสันนางวาสามหรืออัตถังนันวาหรือว่าแปดด้วย รวบวาในจะ ตรงนี้ทั้งหมดนี้รวบจะ แล้วในรวบจะมีรวบวาอีกข้างในเนี่ยครับสองรวบเลย แล้วก็ปัญจทสันนังจะ จารณานัง แล้วก็ จะ ปัญจทสันนังจารณานังจะ แห่งจรณะทั้งหลายสิบห้า ด้วย ในกรณีแบบนี้มันแปลว่าชื่อว่า แปลว่าชื่อว่า เนื่องจากมันมีตัวที่แปลว่าเพราะข้างหน้าแปลหนุนเข้ามาเฉยๆไม่ได้เรียกชื่อว่าสัญญีสัญญานะครับไม่ได้เรียกชื่อว่าสัญญีสัญญา แต่มันแปลว่าชื่อว่าเป็นผู้ชื่อว่านะอย่าลืมเป็นผู้ชื่อว่าเพราะว่าตัวนี้มันบังคับอยู่เนี่ย มันรออยู่แล้วครับ ปฏิสตา อันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ เป็นผู้ชื่อว่ามีสติเฉพาะ เป็นผู้ชื่อว่ามีสติเฉพาะ แล้วก็ตะตายะ แล้วก็ตัวนี้เป็นสตินะฮะสะสะมันซ้อนเข้ามาสอเสือเนี่ยมันซ้อนเข้ามาเฉยๆครับ ตายะเนี่ยเพราะความที่แห่งตน เพราะความที่แห่งตน เป็นผู้มีสติอันเข้าไปตั้งไว้แล้วโอ้โหศัพท์แต่ละศัพท์นี่นะฮะ แปลยากๆทั้งนั้นเลยครับ นั่งแกะศัพท์เพื่อทำความเข้าใจในความหมายของศัพท์และเนื้อหาของศัพท์คำแปลของศัพท์ให้มากๆนะครับ คือไม่ต้องอย่าเพิ่งไปนั่งจำอะไรเยอะ ยิ่งจำเยอะแปลผ่านไปสองวันมันก็ลืมแล้วครับแต่ถ้าเราแปลแบบเข้าใจ เดี๋ยวมันก็เข้าที่เข้าทางแล้วมันจะอยู่ยาวนานครับ หุตวาเป็น นะหุตวาเป็นต่อไปปะชะหิสถะจักละ วัตตะทุกขังซึ่งทุก ในวัตตะ อนัปปกังอันไม่น้อยอิทัง นี้ ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยนะฮะ อีทางเนี่ยมันน่าจะไขมันน่าจะไขอ๋อขออภัยไม่มีไขนะครับ เพราะว่าสองศัพท์เนี่ยมันมาจากคาถาเหมือนกันจักละซึ่งทุกในวัตตะอันไม่น้อยนี้อิติดังนี้แล้วสุดท้ายครับเจ้าพ่ออยู่นี่ครับ ไม่แปลเสียปอครับปัณฑิเตนะอันบัณฑิตเวทิตโพพึงทราบถามว่าปัณฑิเตนะเวทิตโพเป็นกิริยาของใครนะเป็นกิริยาของใครท่านมาดูครับ อันนี้ผมย่อให้เล็กแล้วนะ เป็นกิริยาของสังเขปัตโถตัวนี้ครับ นี่ ที่ย่อหน้าเนี่ยสังเขปัตโถที่มาจากย่อหน้า อันนี้คือกิริยาของเขาฉะนั้นเวลาสัมพันธ์เนี่ยสังเขปัตโถวุตกรรมะในเวทิตโพปัณฑิเตนะ อานัพหิตกตาในเวทิตโพเวทิตโพกิตบทกรรมวาจก นะครับก็ ให้ท่านได้สังเกตความแบบนี้ที่ผมพิมพ์ย่อพิมพ์แยกอะไรต่างๆเนี่ยก็คือเพื่อ ที่จะให้ดู ง่ายขึ้นต่อการแปลแต่ถ้าเกิดว่าท่านสับสนเวียนหัวดูตามคลิปแล้วอุ้ยไม่เข้าใจ ก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยครับอยู่ใต้คลิปเนี่ยคอมเมนต์หรือได้ความรู้อะไรคอมเมนต์หรือชัดแจ้งอะไรก็คอมเมนต์มาครับคือต้องคอมเมนต์นะ <laughs> อันนี้ฝากไว้กับทุกท่านเลยครับที่ดูคลิปแล้วก็ขอให้คอมเมนต์ในทุกๆคลิปแหละครับคอมเมนต์อยู่ข้างล่าง ว่าเข้าใจเรื่องนั้นเข้าใจเรื่องนี้พิมพ์ไปเถอะครับสละเวลาพิมพ์เหมือนกับที่ผมได้สละเวลามาบันทึกให้ท่านได้เรียนรู้เพิ่มเติมนะครับก็ขออนุโมทนาขอบคุณทุกท่านล่วงหน้าที่ได้ให้การสนับสนุนนะครับการอธิบายภาษาบาลีแล้วก็เรียนบาลีร่วมกันแล้วก็เป็นประโยชน์กับท่านที่อยู่ที่บ้านครับเรียนบาลีอยู่ที่บ้าน เรียนบาลีด้วยตนเองก็น่าจะเข้าใจเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ ก็ฝากเอาไว้คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์เพื่อกระจายความรู้ต่อไปด้วยครับสำหรับในเรื่องของพระปิโลติกเถระตอนที่สามแล้วก็จบพอดีเลยครับก็ขอร่ำลาทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ขอเชิญชวนผู้เจริญทุกท่านได้สนับสนุนส่งเสริมและอุดหนุนการผลิตสื่อ ภาษาบาลีเป็นวิทยาทานของกระผม ด้วยการจัดซื้อผลิตภัณฑ์ สินค้าเพื่อสุขภาพครับอย่างเช่นแคลเซียมแมกนีเซียม ซึ่งถือว่าเป็นราชาแห่งแร่ธาตุสำหรับท่านที่ปวดเมื่อย ปวดตามข้องอตามกระดูกเป็นต้นเหล่านี้ครับ นอกจากนี้ท่านที่อ่อนล้าเหนื่อยง่าย ลองดูเลยครับ โก เอ็น เอนไซม์ สำหรับปรับสมดุลทางร่างกาย ส่วนท่านที่มีภูมิต้านทานต่ำแนะนำวิตามินซีครับ หรือว่าของเล็กๆที่ใช้ได้ตลอดกาลเช่น ยาสีฟัน เรียกว่าเป็นยาสีฟันสมุนไพรที่ดีมากๆชนิดหนึ่งครับ มีแชมพู มีสบู่ หรือท่านที่ปวดสายตาบ่อยๆ ลองไนท์เบิร์ด บำรุงสายตา สนใจสามารถที่จะทักไลน์ผมหรือทาง เฟซบุ๊ก หรือจะโทรศัพท์เข้าที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด แปด สาม เก้า ห้า หนึ่ง หก หรือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้ครับ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ